จังหวัดกาญจนบุรีติดท็อป 25 จังหวัดที่พบปัญหายาเสพติดมากที่สุดในประเทศ ด้วยปัจจัยทั้งเรื่องของพื้นที่ชายแดนและการแพร่ระบาดในชุมชน โดยพบว่ามีนักเรียนและเยาวชนนอกสถานศึกษา มีอัตราการเสพและติดยาเสพติดใกล้เคียงกับประชาชนทั่วไป ซึ่งอำเภอท่าม่วงติดท็อป 3 พื้นที่ที่พบปัญหายาเสพติดมากที่สุดในจังหวัด ทีมข่าวได้ลงพื้นที่อำเภอท่าม่วง และพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านอารีรัตน์ผู้ริเริ่มและรวมตัวอาสาสมัคร ซึ่งเป็นคนที่สนใจอยากแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่ 3 หลังทุกคนรับรู้ว่ามีการแพร่ระบาดในพื้นที่จริง และอาจทำให้ลูกหลานของเราได้รับผลกระทบ แต่ก็ไม่อยากแก้ปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรง จึงได้หาวิธีเพื่อดึงดูดใจครัวเรือนที่มีผู้เสพยาเสพติดให้เลิกพฤติกรรม โดยเลือกให้ความช่วยเหลือเฉพาะครัวเรือนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ดูแลตั้งแต่การเกิด แก่ เจ็บ และเสียชีวิต ผ่านการให้เงินขวัญถุง ทุนการศึกษา ช่วยสร้างบ้าน มอบสิ่งของอุปโภคและบริโภค รวมถึงการทำกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้คนในชุมชนกว่า 200 ครัวเรือนห่างไกลยาเสพติด
ครัวเรือนที่เขายุ่งเกี่ยวยาเสพติดเขาก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไม บ้านเราไม่ได้รับการช่วยเหลือเนาะ เขาก็สงสัยว่าทำไมเขาก็มาทำความเข้าใจว่าทำไมเพราะว่าคนในครัวเรือนเรายังยุ่งเกี่ยวยาเสพติดพอเราสร้างกิจกรรมปุ๊บให้คนครัวเรือนใกล้ๆอ่ะครัวเรือนสีเทาอ่ะเขาก็จะมองว่าเราทำอะไรอยู่ ประมาณนั้นนะแล้วเขาก็บอกว่า เขาเริ่มเข้าใจอ่ะ เราทำได้แค่นี้แหละถ้าถามว่าเราก็ภูมิใจนะ
หมู่บ้านนี้ได้รับการคัดเลือกจากสำนักพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี ให้ได้รับเงินทุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติด ผู้ใหญ่บ้านมองว่ากองทุนเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ แต่อาจไม่เพียงพอ ทีมงานจึงวางแผนต่อยอดการใช้เงินทุน เพื่อแก้ปัญหาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้แนวคิดเงินขวัญถุงสร้างทุนปัญญาและทุนศรัทธานำเงินที่ได้มาคิดต่อยอดไปช่วยเหลือคนอื่นจนเกิดเป็นแรงศรัทธาให้ชาวบ้านช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างป้าสุนีเดิมทีสามีใช้ยาเสพติดเพื่อทำงานให้ได้มากขึ้น เพราะต้องเลี้ยงดูลูก4 คน แต่เลิกได้เพราะอยากให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดีจากการช่วยเหลือของกองทุน
ตั้งแต่ ลุงไม่ได้ยุ่งยาเสพติดครอบครัวก็ดีขึ้น มีกินมีใช้ไปไม่ต้องเดือดร้อนอะไร ก็พอกินพอใช้
ไม่เพียงแค่ชุมชน สถานีตำรวจภูธรท่าม่วงและสถานศึกษาก็ร่วมด้วย โรงเรียนบ้านห้วยน้ำโจรเป็นสถานศึกษาสีขาวที่ประกาศตัวต่อต้านยาเสพติดอย่างชัดเจน นำโครงการครูแดที่ไทยประยุกต์ใช้จากต่างประเทศ โดยให้ตำรวจสภ.ท่าม่วงมาให้ความรู้เรื่องพิษภัยยาเสพติดกับนักเรียนชั้นป.5 มีคลินิกเสมารักษ์ให้คำปรึกษานักเรียนที่ต้องอยู่ท่ามกลางครอบครัวที่ใช้ยาเสพติด จัดกิจกรรมชุมนุม cover dance การเล่นและรำกลองยาว และการพัฒนาทักษะอาชีพผ่านกิจกรรมโครงงาน เพื่อให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ที่ตั้งไว้ ที่เราส่งเสริมลูกๆนักเรียนให้มีความเข้มแข็งนะคะ นอกจากรู้ในเรื่องของพิษภัยยาเสพติดแล้ว เราส่งเสริมลูกๆที่มีความรู้ความสามารถความสนใจนะคะศักยภาพของตนเอง เช่นในด้านดนตรีค่ะแล้วก็มีในชุดของกองยาวและนางรำที่ลูกๆได้แสดงความรู้ความสามารถและศักยภาพของตนเองนะคะที่สนใจ
ผู้เสพรายใหม่จะได้รู้จักวิธีสอนวิธีการปฏิเสธนะครับปฏิเสธเริ่มตั้งแต่บุหรี่เลย ถ้าบุหรี่เนี่ยถ้า แค่มวนเดียวก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของยาเสพติดชนิดอื่นเลย
ทุกกิจกรรมที่โรงเรียนจัดให้น้องเพียงขวัญบอกว่าเป็นประโยชน์มากๆในการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดในพื้นที่ซึ่งในอดีตมีการระบาดอย่างหนัก
มันค่อนข้างจะอันตรายค่ะ แล้วก็สำหรับเด็กเยาวชนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแย่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้าสู่ร่างกายก็จะทำให้ร่างกายแย่ลงเข้าไปอีกค่ะ ก็คิดว่าทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้ ห่างจากยาเสพติดค่ะ
สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีมีหมู่บ้านที่ได้รับทุนจากกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 300 กว่าหมู่บ้านจากทั้งหมด 959 หมู่บ้านซึ่งปีนี้กระทรวงมหาดไทยตั้งเป้าขับเคลื่อนงานให้ครบทั้งหมด พร้อมกันนี้จังหวัดได้มีการจัดตั้งหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดครบถ้วน 100% แล้ว
คาดว่าในวันที่ 26 มิถุนายนนะคะซึ่งเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกเนี่ยค่ะจังหวัดกาญจนบุรีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านร้อยโททศพลใจโควินเนี่ยก็จะประกาศในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะครบ 100% ในเรื่องของการสร้างหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดกาญจนบุรีได้ค่ะ
รัฐบาลให้ความสำคัญและเดินหน้าแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง ล่าสุดออกกฎกระทรวงฉบับใหม่ หากครอบครองยาบ้าไม่เกิน 1 เม็ดหรือมีน้ำหนักสุทธิไม่เกิน 100 มิลลิกรัม ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ครอบครองเพื่อเสพ ต้องนำตัวไปบำบัดรักษา ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา